ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย วันนี้วันพระขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ได้มีส่วนร่วมในการอนุโมทนา ถวายไตรจีวร ถวายภัตตาหาร แด่หมู่สงฆ์ แบบไม่ได้เจาะจง วันนี้วันพระ เราไม่เจาะจงว่าจะถวายภิกษุรูปหนึ่งรูปใด ได้ถวายเป็นสังฆทาน ถวายเป็นสงฆ์ไป แล้วแต่สงฆ์จะพิจารณา ว่าเห็นควรแก่ภิกษุรูปใด บัดนี้ วันพระอีกแล้ว เวลาชีวิตน้อยลง น้อยลง อายุมากขึ้น มากขึ้น หูตา แข้งขา ไม่ค่อยดี เวลาของชีวิตน้อยลง สภาพสังขารกำลังบอกว่า ร่างกายนี้ เรือนนี้ กำลังค่อยๆผุพัง แม้จะเป็นวัยรุ่น แม้จะเป็นกลางคน ไม่ถึงวัยชรา แต่ก็มีสัญญาณบ่งบอกว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรที่บังคับบัญชา ไม่มีอะไรที่เป็นนิจจัง ไม่มีอะไรที่เป็นสุขขัง ไม่มีอะไรที่เป็นอัตตา ล้วนแต่ไม่ใช่ของเรา ยืมใช้ชั่วคราวบนโลกใบนี้ และไม่นานจากนี้ก็จะต้องคืนสู่ธรรมชาติไป ขอน้อมใจถวาย ไตรจีวรและภัตตาหารโดยพร้อมเพรียงกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ไตรจีวร ภัตตาหาร เป็นสังฆทาน ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อฝึกตน เพื่อสละ เพื่อละความตระหนี่ ขอการตั้งใจดีนี้ จงเป็นเหตุปัจจัย ให้จิตของข้าพเจ้า ค่อยละ ค่อยสละ ค่อยวาง และเข้าใจในสัจจะ ว่าไม่มีสิ่งใด ควรยึดมั่นถือมั่นด้วยประการทั้งปวง เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง วันนี้วันพระอนุโมทนาบุญด้วยกัน ขอให้เจริญเจริญในธรรมของพระพุทธองค์สืบไป สาธุ วันนี้มางานศพก็นึกถึงคำที่ว่า ตายตาหลับ เราทุกคนเนี่ยอยากตายตาหลับแต่มันก็ต้องซ้อมตายทุกวันจริงๆนะ อย่างกลางคืนเนี่ยคืนนี้เวลาพอเราจะหลับเนี่ยเราก็ซ้อมการตายไว้ก่อน ด้วยการมีสติรู้ลมหายใจเพื่อให้มันพลากจิตออกจากไอ้เรื่องที่วุ่นวันวันนี้เราวุ่นด้วยวันวันพันกว่าเรื่อง บางคนอาจจะเป็นหมื่นเรื่องในวันนี้แต่เราจะไม่เอาจิตไปวุ่นกับเรื่องต่างๆสารพัดสารเพคืนนี้เราจะเราจะซ้อมตาย ซ้อมตายเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องตายจริงทุกคน เราจะต้องตายตาหลับในวันที่ตายจริงให้ได้ด้วยการที่วันนี้เราจะซ้อมตายทุกคืนซ้อมตายซ้อมตายด้วยการมีสติรู้ลมหายใจแบบชนิดที่ว่าไม่ให้จิตมันไปวุ่นกับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วในวันนี้และพรุ่งนี้มันจะมีเรื่องที่ กังวลด้วยเรื่องอะไรก็จะไม่เก็บไม่ใส่ใจแล้วก็ฟุ้งไปกับวันพรุ่งนี้ถ้ามันจะต้องคิดเรื่องวันพรุ่งนี้ก็ขอให้เป็นการคิดแบบมีหลักการในการคิดว่าวางแผนว่าจะทำจะทำอะไรบ้าง แต่อย่าไปกังวลว่ามันจะสำเร็จไหมหรืออย่างไร แต่มีสติรู้ลมหายใจเพื่อเอาจิตกลับมาอยู่ที่ฐานเดิมอย่างนี้ก่อน เพื่อซ้อมว่าคืนนี้เราจะต้อง หลับตา ไม่มีความกังวลด้วยเรื่องใดๆและจิตมันจะเกิดความคุ้นเคยเมื่อวันหนึ่งที่จะต้องหลับตาย การตายตาหลับ โดยการที่จิตจะไม่กังวลด้วยเรื่องอะไรอีกคำว่าตายตาหลับเนี่ยคือไม่ใช่ว่านอนลืมตาตายแล้วคนจะ ไม่ไปสู่สุคติอะไรก็ไม่ใช่นะเขาเขาอุปมาว่าถ้าตายตาไม่หลับก็คือยังมียังมีเรื่องคิดนะคำว่าตายตาไม่หลับคือจิตมันยังฟุ้งซ่านยังมีเรื่องคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่ นะก็จึงขอเป็นข้อคิดกับคำว่าตายตาหลับ ซ้อมตายกันนะโยมคืนนี้ขอให้เป็นสุขเป็นสุขหลับนอนอย่างเป็นสุขเพื่อจะได้วันหนึ่งตายจริงๆก็จะได้ไม่ต้องกังวลอะไรเพราะจิต มันได้หลับสนิทด้วยการที่ฝึกมาดีพอ วันนี้ก็ขอเจริญพรอายุวันโนสุขังพลังเทิน ขอให้ชีวิตรุ่งรุ่งแม้มันจะลุ่มลุ่มดอนดอนหลายคนบอกว่าชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอน แต่มักจะลุ่มลุ่มมากกว่าดอนดอนด้วยซ้ำ หมายความว่าหลายคนมีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยดอนดอนมันไม่ค่อยสูงมันไม่เหมือนที่ดอนที่สูง ที่ภูเขาที่เนินแต่มักจะเป็นที่ลุ่มลุ่มก็คือเป็นที่ต่ำๆหลายคนก็เลยรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันลุ่มลุ่มมากกว่าที่จะดอนดอนชีวิตไม่รุ่งเสียทีอยากจะให้ชีวิตรุ่งรุ่งก็ขอให้นึกแล้วกันว่าบางช่วงของชีวิตบางช่วงเวลาของคนบางคนก็ได้ไปซื้อที่ดอนแต่เขาก็เจริญรุ่งเรืองในที่ดอนทำสวนทำพืชผักผลไม้ให้เหมาะกับที่ดอนส่วนคนที่ไปได้ที่ลุ่มเขาก็ทำกิจการที่เหมาะกับที่ลุ่มของเขาด้วยสติด้วยปัญญาวันนี้ไม่รู้ละว่าใครจะเป็นชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนชีวิตช่วงขาลงเตี้ยเตี้ยต่ำต่ำด้อยด้อยลงไปแต่หลายคนก็เติบโตได้จากสิ่งที่หลายคนมองว่าชีวิตคุณทำไมมันลุ่มนานเหลือเกินมันไม่ดอนเสียที แต่คนที่ฉลาดแล้วมีปัญญาแล้วมีความเพียรพยายามแล้วจะใช้สติใช้ปัญญาและสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่หลายคนรู้สึกว่าชีวิตคุณมันลุ่มลุ่มแต่เขาก็สามารถใช้พื้นที่ลุ่มใช้ช่วงเวลาลุ่มลุ่มที่คนอื่นมองว่าเขาเป็นชีวิตลุ่มลุ่มทำให้เจริญได้ด้วยสติปัญญาของเขาส่วนคนที่ได้ที่ดอนมีทุกอย่างครบก็จริงแต่ก็ไม่แน่นะบางคนอาจจะติดสุขจนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะได้ประโยชน์จากที่ดอนไม่ว่าชีวิตวันนี้จะลุ่มลุ่มหรือดอนดอนก็ขอให้รุ่งรุ่งรุ่งที่ใจรุ่งที่ความเพียรรุ่งที่ความพยายามรุ่งเรืองเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยสติด้วยปัญญาของตน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ สาธุ วันนี้คงเป็นอีกวันหนึ่งนะโยมที่หลายคนใช้คำว่า เพราะอดทนไง จึงยังไม่พาครอบครัวไปอดตาย เพราะอดทนไง อดทนกับการทำงาน อดทนกับเสียงรอบข้าง อดทนกับใจตัวเองที่มันบอกว่าพอเถอะหยุดเถอะจะทำไปเพื่ออะไรนักหนาเพราะความอดทนนั่นแหละโยมที่มันทำให้คนทุกคนในบ้านยังไม่อดตาย และมันยังมีเรื่อง ที่จะพาทุกคนไปอดตายกับหลายๆเรื่อง อดตายเพราะลูกหลานไม่มีการศึกษา อดตายเพราะว่าในอนาคตไม่มียารักษา อดตายเพราะว่าชีวิตในเบื้องหน้าไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักประกันให้กับชีวิตได้เลย หลายคนก็ยังอดทนอยู่ วันนี้หลายคนเก่งมากนะโยมที่อดทนกับทุกเรื่อง หลายเรื่อง ที่หลายคนบอกว่าถ้าเล่าไป ไม่ต้องเล่าหรอกโยมไม่ต้องเล่าจะไปเล่าทำไมนะเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเถอะ อย่ามาเล่าอย่ามาอัปเดตเรื่องอะไรที่มันทุกข์ใจในที่ทำงานให้คนที่บ้านฟัง เราเพียงแค่รู้ไว้ว่านั่นก็เป็นแค่ธรรมชาติธรรมดาของคนของเพื่อนร่วมงาน เขาก็คงมีแรงกดดันของเขาและเขาจึงมากดดันเรามันก็เป็นเรื่องธรรมดาหลายคนที่อดทนในที่ทำงานมาได้ในทุกวันทุกวัน แล้วมันก็ยังต้องอดทนกันไปแบบนี้ก็ไม่รู้จะต้องทนกันไปแค่ไหน เมื่อเกิดมาเป็นคนความอดทน มันเป็นสมบัติสำคัญ แต่เพราะความอดทนจึงยังไม่อดตาย จึงขอเป็นกำลังใจและขอชื่นชม วันนี้คงเหนื่อยยากลำบากกันมาพอสมควร เหนื่อยตัวแทบแตก เหนื่อยสายตัวแทบขาด คงเป็นคำที่หลายคนใช้เป็นประจำ แต่อย่าไปพูดให้ลูกหลานฟังบ่อยนัก เดี๋ยวเขาจะบอกว่าพ่อแม่งองแง เมื่อมีเขาแล้ว มีภาระแล้ว สร้างภาระแล้ว เราก็รับผิดชอบกันต่อไป ใช้ความอดทนใช้ความเพียรนั่นแหละ มันยิ่งจะทำให้เรามีศักดิ์ศรี ของคำว่า หัวหน้าครอบครัว วันนี้ขอให้เราทุกท่าน ภูมิใจ ที่อดทนและไม่ได้พาทุกคนไปอดตาย ขอให้ชีวิตเจริญในวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้ดียิ่งกว่านี้มั่นคงยิ่งกว่านี้ชีวิตเจริญยิ่งกว่านี้เจริญเจริญอายุวันโนสุขังพลังเทิน หากข้าพเจ้าติดหนี้เวรหนี้กรรม อย่างไรกับใคร ขอล้างหน้าล้างตาล้างจิตล้างใจ วันนี้ จะไม่สร้างกรรมสร้างเวรอย่างใดกับใครต่อไปด้วยกายวาจาใจจะพยายามระมัดระวังไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อเวรต่อกรรมอะไรยังไงกับใครหากติดหนี้เวรหนี้กรรมใครขอล้างหน้าล้างตาล้างจิตล้างใจพยายามระมัดระวังต่อไปส่วนที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินไปแล้วก็ขอโทษขออภัยขอสำนึกผิดในความผิดทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันชาตินี้หรืออดีตชาติที่ผ่านมาหากจะมีเวรมีกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินใครไว้ และรูปแบบของกรรมกำลังทำงานข้าพเจ้าพยายามจะทำดีที่สุด เพื่อที่จะให้มันดีที่สุดแต่มันดีที่สุดอย่างไรข้าพเจ้าก็จะพยายามทำความเข้าใจว่าข้าพเจ้าเคยสร้างกรรมติดหนี้เวรหนี้กรรมกับใครไว้ ขอล้างหน้าล้างตาล้างจิตล้างใจพยายามระมัดระวังไม่สร้างเวรกรรมกับใครต่อไปด้วยกายวาจาใจ เพื่อให้ตาใสๆจะได้กลับมาจะได้เห็นชัดๆว่า เราได้สร้างกรรมไว้จึงจำเป็นที่จะต้องมีรูปแบบของกรรมอยู่ในเส้นทางของชีวิตวันนี้จะพยายามระมัดระวังและตั้งใจในการสร้างกรรมดีคิดดีพูดดีทำดีต่อไป ขอให้เราทุกท่านจงทำความเข้าใจและทำความดีต่อไป ล้างมือจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายล้างหน้าล้างตาเปิดตาให้สว่าง วันนี้เพื่อจะได้ทำความดีสมศักดิ์ศรีของความเป็นชาวพุทธที่ดีวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขมีความเจริญด้วยกันทุกๆท่าน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง